ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับ GDI สำหรับวิดีโอนี้นะครับทางทีมงาน 21millionaire.com ก็ได้มีการเตรียมขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจถึงวิธีการจ่ายเงินของ GDI หรือที่เราเรียกว่า GDI Commission Plan จะได้หมดความสงสัยกันสักทีนะครับว่า GDI มีการจ่ายเงินยังไง และจุดเด่นของแผนการตลาด GDI เป็นอย่างไร เริ่มจากข้อแรกครับ เพื่อนๆจะได้รับ Commission Plan นี้กันทุกคนนะครับ คือ Five Level Unilevel Compensation เมื่อเพื่อนๆมีการสมัครเข้ามาในธุรกิจ GDI นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ รูปบนสุดนี้คือรูปของเพื่อนๆ แล้วมีการทำการตลาด มีการใช้ตัวโดเมนใช้สินค้า ไม่ว่าจะเป็นบล็อกส่วนตัว ทำโฆษณา AdSense ทำ Affiliate ต่างๆ เพื่อนๆสามารถทำเงินทำรายได้จากตัวโดเมนแล้ว เพื่อนๆทำการตลาดออกไป ให้คนที่เขาสนใจในการสร้างธุรกิจ ให้เขาเข้ามาร่วมในการใช้โดเมนและสร้างธุรกิจของเขาเอง ตามตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆทำการตลาดออกไป มีผู้สนใจ 3 ท่านด้วยกัน ทั้ง 3 ท่านนี้นำโดเมนมาใช้ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเขาจะเอาไปใช้เป็นอะไร บางคนเอาไปทำเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว บางคนไปทำเป็นบล็อก บางคนเอาไปทำเป็น Affiliate บางคนเอาไปทำเป็นโฆษณา AdSense นะครับ เราไม่ต้องสนใจ เราจะเรียก 3 คนนี้ว่า Level 1 หรือ Direct Downline ตรงนี้เพื่อนๆจะได้รับรายได้ 10% ของค่าโดเมนที่เขาใช้นะครับ สมมติว่าทั้ง 3 ท่านเนี่ยใช้โดเมนคนละ 1 โดเมน มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 10 เหรียญ เพื่อนๆก็จะได้รับรายได้ 10% คือ 1 เหรียญจำนวน 3 ท่านก็คือ 3 เหรียญด้วยกัน แต่รายได้จะไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อทั้ง 3 ท่านนี้เนี่ยมีการนำโดเมนไปใช้ในการทำธุรกิจของเขาแล้ว เขาก็เหมือนเราครับ สามารถที่จะขยายองค์กรธุรกิจ หรือทำการตลาดเชิงธุรกิจออกไป เพื่อให้คนอื่นๆ สามารถที่จะเข้ามาใช้โดเมนในการทำรายได้บนอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน เมื่อเขาทั้ง 3 ท่านเนี่ยมีการสร้างธุรกิจออกไปนะครับ เราก็จะมีผู้ใช้โดเมนภายใต้องค์กรเพิ่มขึ้นตามตัวอย่างนะครับ สีเหลืองจะเห็นว่ามีจำนวนทั้งหมด 6 ท่านนะครับ เราคิดแค่ว่าแต่ละคนเนี่ยทำการตลาดออกไป และมีผู้สนใจเข้ามาเนี่ยคนละ 2 เห็นไหมครับเป็น 6 ท่านนะครับ ในชั้นนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเลเวล2 เช่นเดิมครับ เราไม่ต้องสนใจว่าเลเวล2จะโดเมนไปทำอะไร แต่ GDI จะให้ส่วนแบ่งกับเราด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่ GDI จะคิดรายได้ให้จากโดเมนที่แต่ละคนใช้ทั้งเลเวล1และเลเวล2 สมมุติว่าในเลเวล2เนี่ยมีการใช้โดเมนทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านละ 10 เหรียญ GDI คิดให้ 10% ก็คือคุณก็จะได้ทั้งหมดคนละ 1 เหรียญ หรือถ้ารวมชั้นที่ 2 ทั้งหมดก็คือ 6 เหรียญ บวกกับชั้นที่ 1 อีก 3 เหรียญเป็น 9 เหรียญแล้วนะครับ แต่ GDI ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ เนื่องจากว่านี่คือธุรกิจที่สามารถที่จะสร้างรายได้มหาศาล ดังนั้น GDI จะมีการจ่ายผลตอบแทนให้กับคุณ ซึ่งเป็นผู้ที่ร่วมทำการตลาดให้กับ GDI นะครับ โดยการที่ GDI เนี่ยจะมอบรายได้ลึกลงไปถึง 5 ชั้นด้วยกัน ลองมาดูกันต่อนะครับว่าถ้าชั้นที่2เนี่ยดำเนินการทำการตลาดออกไปเนี่ยจะมีผู้ใช้โดเมนเกิดขึ้นเท่าไหร่ ตามตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเรียกนี่ว่าเลเวล3และเลเวล3ก็ทำการตลาดออกไป จะเกิดขึ้นเป็นเลเวล4และเลเวล4ทำการตลาดออกไป จะเกิดขึ้นเป็นเลเวล5 GDI จะมีการจ่ายตรงนี้เนี่ยลึกลงไปถึง 5 ชั้นด้วยกันนะครับ เราเรียกว่าเป็นการจ่าย 10% up to 5 level หรือว่าการจ่าย 10%ลึกลงไป 5 ชั้น แต่เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ GDI ไม่ได้มีการจ่าย 1 คนต่อ 1 เหรียญนะครับ เพราะมันไม่ใช่การล่าหัวคิว GDI จะมีการจ่าย 10% ของการใช้โดเมนครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าสมาชิกแต่ละท่านเนี่ยบางท่านใช้ 3 โดเมน คุณก็จะได้รายได้ทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับว่าใครจะสร้างองค์กรต่อยังไง เพียงแต่ว่าเมื่อองค์กรนั้นเป็นทีมงานของเราลึกลงไป 5 ชั้นด้วยกัน GDI จะคิดให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าใครภายใต้องค์กรเราเป็นคนทำการตลาดก็ตาม เห็นไหมครับ จากรายได้เพียงแค่ข้อแรกข้อเดียวก็มหาศาลแล้วนะครับ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า แต่ละคนจะสร้างองค์กรไปมากมายแค่ไหน เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆต้องรู้จักการใช้โดเมนนำโดเมนไปทำรายได้ แล้วสร้างองค์กรธุรกิจต่อครับ รายได้ถึงจะเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่องสำคัญที่สุดครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆสามารถสอนให้ทีมงานสร้างองค์กรเป็น เพื่อนๆจะทำงานได้ง่ายมากขึ้น และรายได้จะทวีคูณมากขึ้น ที่สำคัญครับ GDI ไม่เคยกำหนดนะครับว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยคุณจะมีผู้ใช้โดเมนเท่าไหร่ คุณจะมีนักธุรกิจเท่าไหร่ Infinity ครับ ไม่จำกัดครับ อย่างเช่นสมมติว่าตามตัวอย่างเลเวล1เนี่ยผม ยกตัวอย่างมาแค่ 3 ท่านด้วยกัน แต่คุณอย่าลืมครับ GDI ไม่ได้จำกัด คุณสามารถที่จะทำการตลาดต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเลเวล1คุณก็จะ กว้างขึ้นไปเรื่อยๆครับ เลเวล2เช่นกันครับ GDI ไม่เคยจำกัดด้านกว้างของแต่ละเลเวล ดังนั้นเลเวล2ก็กว้างไม่จำกัดเหมือนกันครับ เลเวล3เช่นกัน เลเวล4เลเวล5ก็เช่นกัน ลองนึกดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ แค่ตามตัวอย่างนี้เราเห็นองค์กรแค่ 3 ท่าน แต่ในความเป็นจริงนั้น องค์กรเรากว้างไม่จำกัด เพราะฉะนั้นรายได้เราก็ไม่จำกัดเช่นกันครับ ถัดมา Weekly Superstar Bonus Contest อันนี้เนี่ยจะเป็นรายได้พิเศษที่ GDI ตั้งใจจะมอบให้สำหรับคนที่ทำ Affiliate ของ GDI อย่างจริงจังนะครับ เริ่มต้นครับ ตำแหน่งเดิมครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆนะครับ ก็คือคุณนั่นเอง หลังจากนั้นครับ คุณทำการตลาดออกไปมีผู้สนใจใช้โดเมนมากขึ้นนะครับ ตามตัวอย่างนี่คือ 5 ท่าน ถูกไหมครับ ตามปกติแล้วคุณก็ต้องได้รับรายได้ 10%ของยอดใช้โดเมนของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าแต่ละคนใช้โดเมนคนละ 1 โดเมนนะครับ คุณก็ได้รายได้ 5 เหรียญ แต่ถ้า Affiliate ทั้ง 5 ท่านนั้นเข้ามาสมัครเพื่อทดลองธุรกิจของคุณภายใน 1 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์เดียวกันเนี่ยมีจำนวน 5 ท่านด้วยกัน โดยมีการนับรอบตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตามเวลาของอเมริกา คุณก็จะมีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นอีก 100 เหรียญนะครับ เป็น Special Bonus ให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นโบนัสพิเศษที่ GDI มอบให้ เมื่อคุณตั้งใจทำการตลาดให้กับ GDI เพราะคุณจะเห็นแล้วว่ารายได้ 5 เหรียญเนี่ยเป็นรายได้ที่คุณได้พื้นฐาน แล้ว 100 เหรียญเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโบนัสเพิ่มเติมให้นะครับ ถัดมาครับ 5,000 Heavy Hitter Bonus อันนี้เป็นโบนัสก้อนใหญ่มากนะครับ ซึ่ง GDI จะมอบโบนัสก้อนนี้ให้สำหรับคนที่ตั้งใจทำการตลาดอย่างแท้จริง ตามตัวอย่างนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในธุรกิจมีการใช้โดเมน แล้วคุณมีการทำการตลาดกระจายไปเป็นจำนวนกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดในประเทศไทย หรือว่าในต่างประเทศทั่วโลก เพราะว่า GDI สามารถทำได้ทั่วโลกจริงๆ เมื่อคุณมีการทำการตลาดออกไปปุ๊บเนี่ย มีจำนวนผู้ใช้โดเมนเกิดขึ้น 1,000 ท่าน คุณก็ได้รับรายได้ 1,000 เหรียญนะครับ แต่เมื่อผู้ใช้โดเมนนั้นเกิดขึ้นจากการทำการตลาดของคุณเอง ภายในระยะเวลา 4 สัปดาห์นะครับ 4 สัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จำนวน 4 สัปดาห์ เอาง่ายๆครับ ใน 1 เดือนนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำการตลาดแล้วมีผู้มาใช้โดเมนกับคุณเนี่ย ด้วยตัวคุณเองเนี่ย 1,000 ท่าน GDI มอบโบนัสพิเศษให้เพิ่มเติมครับ อีก 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 160,000 นะครับ ประมาณ 160,000 170,000 นี่ครับ เรียกได้ว่าเป็นโบนัสก้อนมหาศาลจริงๆ เพราะว่านอกจากคุณจะได้รับรายได้ตามปกติ 1,000 เหรียญแล้ว คุณยังได้รับโบนัสพิเศษอีก 5,000 เหรียญ ดังนั้นครับ คนที่ตั้งใจในการทำธุรกิจจริงๆเนี่ย GDI พร้อมที่จะจ่ายผลตอบแทนมหาศาลให้คุณเสมอ อย่าลืมนะครับ รายได้ตรงนี้ยังไม่รวมรายได้ที่องค์กรของคุณเนี่ยทั้ง 1,000 ท่านจะแตกแขนงออกไปอีกนะครับ เป็นรายได้ที่มหาศาลจริงๆ ถัดมาครับ New Infinity Over Life เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของแผนการตลาด GDI เลยก็ว่าได้ เพราะผลตอบแทนจากการได้รับรายได้แบบ Infinity นั้น เรียกได้ว่าทำให้แผนของธุรกิจ GDI เป็นแผนที่มีการจ่ายผลตอบแทนมากและเยอะที่สุด นี่เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าไม่มีแผนการตลาดไหนในโลกที่จะเหมือนนี้แล้วครับ ลองดูครับ เมื่อคุณเข้ามาในธุรกิจตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ คุณสามารถที่จะสร้างองค์กรเป็นเลเวลเลเวล อันนี้คือรายได้จาก 5 level Uni Level นะครับ เลเวล 1 ก็ช่วยสร้างรายได้เลเวล 2 เลเวล 3 เลเวล 4 เลเวล 5 ถูกไหมครับ อย่างที่บอกครับผมยกตัวอย่างมาแค่ 3 ท่านเท่านั้น แต่ GDI ให้คุณสามารถที่จะสร้างองค์กรเนี่ยกว้างไม่จำกัด เลเวล 1 คุณจะมีกว้างแค่ไหนก็ได้ไม่จำกัดเห็นไหมครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ เรียกได้ว่า Infinity แล้ว แต่สิ่งที่มากกว่านั้นครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าองค์กรของคุณเนี่ยแตกตัวเป็นแบบทวีคูณ ดังนั้นคุณจะมีองค์กรที่อยู่ภายใต้ 5 เลเวลเนี่ยเยอะมาก ซึ่งในเบื้องต้น GDI มีการจ่ายรายได้ลงมา 5 ชั้น ถูกไหมครับ รายได้ตั้งแต่ชั้นที่ 6 ลงไปเนี่ยคุณจะยังไม่ได้รับ แต่เมื่อคุณมีการ qualify คุณสมบัติให้พร้อม คุณจะได้รับรายได้แบบ Infinity ครับ คุณได้รับเพิ่มขึ้นอีก 10% Unlimited Level นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามที่จะอยู่ลึกลงไปชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 ชั้นที่ 8 จนถึงชั้นที่ 100 คุณก็ได้รับส่วนแบ่ง 10% ของยอดการใช้โดเมนของเขาด้วย อึ้งใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคุณสามารถที่จะสร้างองค์กรให้ไม่จำกัดทางด้านกว้าง และไม่จำกัดทางด้านลึก นะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่คุณจะสร้างรายได้ได้มหาศาลจริงๆ คุณอย่าลืมครับว่าธุรกิจนี้มันสามารถที่จะกระจายไปได้ทั่วโลก และถ้าเกิดสมมติว่าคุณมียอดธุรกิจอยู่ที่ญี่ปุ่น อยู่ที่ฟินแลนด์ อยู่ที่อเมริกา และมีการจ่ายแบบลึกไม่จำกัดแบบนี้เนี่ย เมื่อคุณมีการ qualify เพื่อรับ Infinity Override เนี่ย คุณจะรับรายได้มหาศาลแค่ไหน ลองจินตนาการดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยขอให้เพื่อนๆตั้งใจในการสร้างธุรกิจจริงๆ เพราะ Infinity Override เป็นรายได้ก้อนใหญ่ที่ GDI เตรียมเอาไว้ให้สำหรับคนที่ตั้งใจสร้างองค์กรธุรกิจของเขาจริงๆ เพื่อนๆสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับในส่วนของ Infinity Override บริษัท Global Domain International ได้ลงแมกกาซีน Entrepreneur นะครับในบริษัทติด 500 อันดับแรกที่เจริญเติบโตเร็วที่สุด ในอเมริกา จะเห็นนะครับตามตัวอย่างนะครับ บริษัท GDI หรือ Global Domain International เนี่ยติดอันดับที่ 37 นะครับ อีกทั้งยังเป็นสมาชิกของ Direct Sales Association ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสบายใจได้เลยครับว่า การทำธุรกิจนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน และเพื่อนๆทุกคนยังเป็นการเข้าไปร่วมทำธุรกิจกับบริษัทที่อเมริกาโดยตรงนะครับ ดังนั้นรายได้ที่เกิดขึ้น GDI จะคิดให้เป็นดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าจุดเด่นของแผนการตลาด GDI คืออะไร ข้อแรกครับ รับรายได้รวดเร็ว 3,500 บาทใน 7 วัน อย่างที่เราบอกครับ GDI มี Weekly Superstar Bonus Contest จำได้ไหมครับ เมื่อคุณมีการสร้าง Affiliate ใหม่เกิดขึ้นจำนวน 5 ท่านด้วยกันภายในช่วง 7 วันเห็นไหมครับ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เมื่อเขามีการร่วมทดลองและมีการใช้โดเมนเกิดขึ้นนะครับ ตัดเงินผ่านทุกๆ 5 ท่านเนี่ยคุณก็ได้รับรายได้เพิ่มขึ้นทันที 100 เหรียญ ซึ่งผมขอคิด rate 1 เหรียญ 35 บาทนะครับ จะได้เห็นว่า 100คูณ35 เท่ากับ 3,500 บาท แต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนของณเวลานั้นๆนะครับ เรามาดูกันต่อครับ รับรายได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจาก GDI มี 5 level Unilevel Compensation จำได้ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าองค์กรธุรกิจเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตเกิดขึ้น โดยที่เพื่อนๆเป็นคนลงมือทำและองค์กรของเพื่อนๆร่วมกันสร้างธุรกิจให้มันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นฐานองค์กรธุรกิจที่มีรายได้มหาศาลไหลเข้าสู่เพื่อนๆ ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ถ้าสมมติว่าแต่ละคนเนี่ยใช้โดเมนในการสร้างธุรกิจของเขา และร่วมขยายองค์กรเพื่อเป็น Affiliate ให้กับ GDI ด้วยเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะได้รายได้ถูกไหมครับ และเพื่อนๆก็ได้รับรายได้ด้วยเช่นกัน ลองดูตามตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าแต่ละคนมีการใช้โดเมนทุกเดือนนะครับ เพื่อนๆก็ได้รับรายได้อย่างต่อเนื่อง ทุกๆเดือนนะครับพอเมื่อแต่ละคนมีการใช้โดเมนแล้วย่อมที่จะรักษาโดเมนนั้นเนื่องจากว่าเขาเอาโดเมนไปทำเว็บไซต์ส่วนตัวไปทำบล็อกหรือไปทำเว็บทำธุรกิจของเขาคงไม่มีใครครับต้องการที่จะให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีอายุเพียงแค่เดือนเดียวถูกไหมครับ นี่แหละครับคือปัจจัยทำให้เพื่อนๆได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ข้อ 3 ยุติธรรมครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย มันคืออะไรเราลองมาดูกัน ผมจะลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพกันจะๆไปเลยนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นโมเดลของธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปนะครับ สมมุติว่ามีคนเข้ามาทำในธุรกิจแล้วก็แนะนำเพื่อนๆเข้ามานะครับเพื่อนๆเป็นตัวสีแดงเพื่อนๆมีการสร้างองค์กรเกิดขึ้นในชั้นที่1เลเวล1ถูกไหมครับยอดองค์กรธุรกิจนั้นก็จะมีการจ่ายให้กับเพื่อนๆหลังจากนั้นยอดธุรกิจทั้งหมดก็จะจ่ายให้กับคนที่แนะนำทำการตลาดให้เพื่อนๆเข้ามาในธุรกิจนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่า upline เนี่ยจะได้รายได้มากกว่า downline ลองมานับตามตัวอย่างนะครับ upline คือผู้ที่ทำการตลาดแนะนำธุรกิจให้กับเพื่อนๆจะได้รายได้จากองค์กรของเราเนี่ยทั้งหมด10เหรียญด้วยกันถูกไหมครับแล้วก็เพื่อนๆอีก1เป็น11ถูกไหมครับและเพื่อนๆเองก็จะได้10เหรียญดังนั้นผู้ที่แนะนำทำการตลาดเข้ามาเนี่ยก็จะได้รับรายได้มากกว่าเราในกรณีที่เรานับเฉพาะชั้นแรกอย่าลืมนะครับแต่เมื่อองค์กรของเราเนี่ยเจริญเติบโตไปถึง5ชั้นด้วยกัน คนที่ทำการตลาดให้เราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยจะได้เพียงแค่4ชั้นเท่านั้นเราจะมีชั้นที่5อีก นะครับแต่กรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะชั้นแรกแล้วกันครับจะได้เห็นภาพว่า GDI ยุติธรรมตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเข้ามาทำธุรกิจลองมาดูในฝั่งของ GDI นะครับเช่นเดิมครับมีคนทำการตลาดขยายโอกาสทางธุรกิจและเพื่อนๆก็เข้ามาร่วมธุรกิจนั้นเพื่อนๆมีการสร้างองค์กรเกิดขึ้นทั้งหมด10ท่านด้วยกันยอดการใช้โดเมนในองค์กรนั้นก็จะมีการจ่ายให้เพื่อนๆหลังจากนั้นครับทั้งองค์กรก็จะมีการจ่ายให้กับคนที่ทำการตลาดเช่นกันแต่อย่าลืมครับเพื่อนๆจะรับสิทธิพิเศษครับจำได้ไหมครับ Weekly Superstar Bonus Contest เมื่อคุณสามารถสร้าง Affiliate ใหม่เกิดขึ้น 10 ท่านตามตัวอย่างภายใน 1 สัปดาห์ คุณได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นอีก 200 เหรียญนะครับ ซึ่งโบนัสนี้เนี่ยจ่ายเข้าหาคุณคนเดียว ลองมาดูตัวเลขกันนะครับ Upline กับ Downline เห็นไหมครับว่า Downline ได้รายได้มากกว่า Upline อีก มากกว่าตรงไหนครับ Upline เนี่ยได้ 11 เหรียญ ลองนับดูนะครับ องค์กรเลเวล1ของคุณเนี่ยซึ่งเป็นเลเวล2ของเขาเนี่ย10 เหรียญถูกไหมครับ แล้วก็ตัวคุณเองเป็น 11 เหรียญ แต่ downline ครับคือตัวคุณเองเนี่ยได้รับรายได้จากองค์กร 10 เหรียญ หลังจากนั้นครับ GDI จ่ายเพิ่มเติมอีก 200 เหรียญนะครับ เราจะเห็นว่ารายได้ของคนที่ตั้งใจและขยันทำงานมากกว่า ควรที่จะได้รับรายได้มากกว่า ถูกไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเป็นระบบธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยคนที่ทำการตลาดเพื่อให้เราเข้ามาสร้างธุรกิจเนี่ยจะได้รายได้มากกว่าเราในกรณีที่เรามีองค์กรชั้นแรก แต่สำหรับการทำธุรกิจ GDI นั้น เพียงแค่เริ่มต้นชั้นแรกเท่านั้นครับ คุณขยันมากกว่า คุณทุ่มเทมากกว่า คุณจริงจังมากกว่า GDI มอบโบนัสพิเศษให้เพิ่มอีกครับ ดังนั้นนี่แหละครับคือความยุติธรรมตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาทำธุรกิจนี้แล้ว ข้อที่ 4 ผลตอบแทนมหาศาลสำหรับคนจริงจัง ยังจำอันนี้ได้ไหมครับ New Infinity Override อย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นผลตอบแทนมหาศาลมากแค่ไหนเราลองมาดูกันนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในองค์กรธุรกิจ แล้วมีการสร้างรายได้เกิดขึ้น 5 ชั้นนะครับ นี่คือแผนองค์กรธุรกิจทั่วๆไป ทีนี้ผมมาลองสมมุติครับว่าถ้าสมมุติเลเวล1คุณสามารถทำ Affiliate ให้กับ GDI คุณมีผู้ใช้โดเมนเนี่ยจำนวน 5 ท่านด้วยกัน คุณก็รับรายได้ 5 เหรียญถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราใช้สมมติฐานว่าแต่ละนักธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะทำ Affiliate และขยายองค์กรธุรกิจไปได้คนละ 5 เช่นกัน รายได้จะเพิ่มขึ้นเป็น 25 เหรียญ ในเลเวล3ก็เป็น 125 เป็น 625 เป็น 3,125 อันนี้แค่ 3,000 กว่าเหรียญเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็เกือบแสนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้เรียกได้ว่าเยอะแล้วนะครับ แต่คุณอย่าลืมครับ คุณมีองค์กรในชั้นที่ 6 ลึกลงไปครับ ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 ชั้นที่ 8 ชั้นที่ 9 ชั้นที่ 10 จนถึง Infinity ครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ คุณไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลย ถูกไหมครับ ถ้างั้นเราลองมาดูกันต่อครับว่าถ้าในชั้นที่ 5 เนี่ยมีการขยายธุรกิจโดยใช้อัตราเดียวกันคือทุกท่านเนี่ยสามารถสร้าง Affiliate ใหม่เกิดขึ้นแค่ 5 ท่านด้วยกัน ในชั้นที่ 6 คุณจะได้รายได้ถึง 15,625 เหรียญ และลึกลงไปเรื่อยๆครับ แค่ชั้นที่ 8 คุณจะได้รายได้ถึง 300,000 กว่าเหรียญนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการคำนวณทางสถิติให้คุณเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยในความสำเร็จที่คุณจะได้จะมากกว่านี้ก็ได้ จะน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจทำธุรกิจแค่ไหน และเมื่อคุณ qualify เพื่อรับ Infinity Override GDI จะมอบรายได้ทั้งหมดนี้ให้กับคุณเลยครับ Infinity to Next Override ครับ คุณจะได้รับรายได้ไม่จำกัดจนถึงคนที่เป็น New Infinity Override คนถัดไป แต่อย่าลืมนะครับว่าการเป็น Infinity Override เนี่ยไม่ใช่เป็นกันง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจริงแล้วเนี่ย องค์กรธุรกิจของคุณทั้งหมดจะทำเงินให้คุณมหาศาลแค่ไหน ลองจินตนาการดูนะครับ ข้อที่ 5 มาก่อนมาหลังทำเงินได้เหมือนกันหมด ตรงนี้นับว่าเป็นจุดเด่นของ GDI เลยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยได้สัมผัสธุรกิจเครือข่ายที่เรียกว่า มาเพื่อเป็นต้นสายก่อน มาก่อนเพื่อจองรหัสเป็นต้นสายก่อน คำถามคือธุรกิจแบบนั้นจะมั่นคงแค่ไหนครับ ผมถามเล่นๆนะครับว่าถ้าสมมติว่าธุรกิจหนึ่งเปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วบอกว่ามาก่อนเพื่อเป็นต้นสายก่อน มีโอกาสมากกว่า เพื่อนๆเข้าไปทำธุรกิจ แล้วทีนี้หลังจากนั้นผ่านไปอีก 3 ปี ผมอยากเข้าไปทำธุรกิจบ้าง ผมไปเจอประกาศว่า ธุรกิจมาก่อนได้เปรียบกว่า แล้วคนที่มาทีหลังล่ะครับ จะเหลืออะไร ถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ ธุรกิจไหนก็ตามที่โปรโมทเรื่องของการเป็นต้นสายทำเงินได้ดีกว่า มาก่อนทำเงินได้ดีกว่า นั่นแหละครับ คุณเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่การทำธุรกิจในระยะยาวเลย เพราะอะไรครับ คุณจะทำธุรกิจเพียงแค่ปีเดียวอย่างนั้นหรอ ถูกไหมครับ ถ้าคุณทำธุรกิจเพียงแค่ปีเดียว แล้วปีหน้าคุณก็ไปหาธุรกิจที่บอกว่ามาก่อนได้รายได้มากกว่า คุณก็ไปสมัครใหม่ คุณก็ไปเริ่มต้นสร้างองค์กรใหม่ เหนื่อยไหมครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมเราไม่สร้างธุรกิจทีเดียวแล้วจบ สร้างธุรกิจทีเดียวแล้วได้อิสรภาพไปตลอดชีวิตเลย เรามาดู GDI กันครับว่ามาก่อนมาหลังทำเงินได้เหมือนกันหมดยังไง ตัวอย่างนะครับ นี่คือการทำเงินในปี 2007 เห็นไหมครับ ตัวเลข 2007 ในเดือน 10 ปี 2007 มีคนไทยขึ้นรับโบนัสกับ GDI เนี่ยจำนวน 3 ท่านด้วยกัน ผมขออนุญาตเบลอชื่อเอาไว้นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถสังเกตได้นะครับว่าคนแรกเนี่ยอยู่ที่หาดใหญ่ คนที่ 2 อยู่ที่อำเภอเมือง คนที่ 3 อยู่ที่มหาสารคาม ดูชื่อนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 3 คนมีตัว N ตัว K ตัว P และก็มีคนทำโบนัสแบบนี้ได้เรื่อยๆจำนวนเยอะมากนะครับในประเทศไทย แต่ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะบางอาทิตย์เทียบเป็นปีต่อปีให้เห็นนะครับ ถัดมาในปี 2008 คุณจะเห็นว่ามีคนรับโบนัส GDI เนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็นนทบุรีเห็นไหมครับ ตัว N กับตัว TH ซึ่ง N กับ TH เนี่ยในปี 2007 เนี่ยเขายังไม่ได้ทำธุรกิจเลย แต่เขาเข้ามาในปี 2008 เขาก็สามารถทำรายได้ได้ เห็นไหมครับ รับโบนัสได้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็มีคนทำโบนัสได้อีกในปี 2008 เยอะมากนะครับ แต่ผมขอข้ามมาในปี 2009 ก็จะเห็นว่ามีอีกคนครับ NA เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับทำเงินได้ในปี 2009 และปีปัจจุบันครับ ปี 2010 มีคนทำโบนัสได้อีกเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ คุณจะเห็นว่านี่ครับอยู่ที่นครราชสีมากับสมุทรปราการ ซึ่งชื่อเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะมาก่อนมาหลังทำเงินได้เหมือนกันหมดครับ ไม่จำเป็นครับที่จะต้องเข้ามาก่อนเพื่อเป็นต้นสาย เพราะธุรกิจนี้เรายุติธรรมและเสมอภาค อยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะเริ่มเมื่อไหร่มากกว่า แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นครับ คุณเชื่อไหมครับ ในปีนี้เนี่ยปี 2010 มีคนขึ้นรับโบนัสจาก GDI เยอะมาก ลองมาดูหลักฐานกันนะครับ สัปดาห์ถัดมาครับ มีคนรับโบนัสจาก GDI ถึง 5 ท่านด้วยกัน ลองดูนะครับ ชื่อไม่ซ้ำกันเลย อยู่นครปฐม อยู่กรุงเทพ อยู่ปทุมธานี อยู่นครราชสีมา อยู่สมุทรปราการ เห็นไหมครับ TASUNAPISU ไม่หมดแค่นั้นนะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งก็มีคนรับอีก 5 ท่านด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ สมุทรปราการ นครปฐม ปทุมธานี อยุธยาก็มี ลองดูตามตัวอย่างนะครับ VITAPINARU ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่ได้จำกัดเลยว่าเขาจะต้องเข้ามาทำธุรกิจก่อน เขาเพิ่งเข้ามาทำเมื่อปี 2010 นี่เอง และเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ในปี 2010 อาทิตย์เดียวมีคนขึ้นรับโบนัสถึง 5 ท่านด้วยกัน อาทิตย์ถัดมาก็รับอีก 5 ท่าน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เป็นตัวบ่งบอกว่ากระแสการทำเงินของ GDI ในปี 2010 นี้กำลังก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว กำลังเจริญเติบโตอย่างมหาศาล เพราะอะไร เพราะคนทำโบนัสกันได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ มีรายได้เกิดขึ้นกันเยอะ และสำคัญครับ เมื่อเรามองย้อนไปเทียบกับปี 2007 หรือปี 2006 ซึ่งมีคนทำโบนัสได้เพียงแค่คน 2 คนเอง ดังนั้นถือว่าคุณอยู่ในจุดที่ดีที่สุด อยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเข้ามาร่วมทำเงินสร้างรายได้จาก GDI เพราะธุรกิจนี้ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังทำเงินได้เหมือนกันหมด ชัดเจนนะครับ และองค์กรธุรกิจของคุณจะขยายไปเรื่อยๆ ลองคิดดูครับว่าหลังจากนี้ถัดไปอีก 5 ปี หรืออีก 10 ปี องค์กรธุรกิจของคุณจะมากแค่ไหน ข้อที่ 6 ทำง่ายขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลก ในปี 2010 นี้เป็นปีที่ 21millionaire.com ทำลายสถิติโลก ทำให้เห็นว่าคนไทยสามารถสร้างธุรกิจไปได้ทั่วโลกจริงๆ แม้ว่าเขาจะมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเพียงแค่เล็กน้อยก็ตาม ลองดูนะครับ นี่คือตัวอย่างองค์กรของบุคคลท่านหนึ่งที่อยู่ภายในระบบ 21millionaire.com ที่สร้างรายได้จากธุรกิจ GDI จะเห็นว่า Country เนี่ย TS คือประเทศไทยเห็นไหมครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ Thailand Thailand จนมาถึง SE เนี่ยครับ ทีมงานจากสวีเดนครับ เมื่อเดือนมิถุนายนนี้เอง มิถุนา 2010 SE นะครับ ถ้าไม่เห็นผมจะขยายภาพให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ อยู่ที่เมืองอุดเดวิลล่า ประเทศสวีเดน เนี่ยครับ ก้าวแรกในปี 2010 ที่ 21 Millionaire ได้สอนให้คนไทยสร้างธุรกิจ GDI ไปทั่วโลก แต่ไม่หมดแค่นั้นครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำได้คนเดียว มันก็ไม่สนุก ถูกไหมครับ ดังนั้นลองมาดูคนถัดมาครับ สามารถสร้างองค์กรธุรกิจเกิดขึ้นที่ไอร์แลนด์แล้วก็บอตสวานา เป็นอีก 2 ประเทศที่นักธุรกิจ 21millionaire.com สามารถขยายธุรกิจออกไปนานาชาติได้ ถ้างั้นผมจะลองขยายให้เห็นกันชัดๆนะครับ เมืองดูบินประเทศไอซ์แลนด์ และก็เมืองกู๊ดโฮปประเทศบอตสวานา นี่เป็นก้าวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆในประเทศไทยสามารถขยายธุรกิจออกไปได้ทั่วโลก ลองคิดดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคนที่อยู่ในประเทศนั้นสามารถขยายองค์กรธุรกิจต่อ รายได้มันมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ 21millionaire.com สอนให้เพื่อนๆสามารถสร้างธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกกับ GDI ได้จริงๆ ข้อที่ 7 สามารถสร้างรายได้หลายช่องทางครับ อย่างที่บอกครับ เพื่อนๆไม่มีข้อจำกัดครับว่าจะเอาโดเมนไปใช้ทำอะไร บางคนไปทำเป็นบล็อกส่วนตัว บางคนไปทำ Affiliate บางคนไปทำเป็นเว็บไซต์ขายสินค้า บางคนเอาไปทำเป็นเว็บรวมรุ่น แต่ในการใช้โดเมนแต่ละอันนั้น เพื่อนๆก็สามารถสร้างรายได้ได้ครับ ดูอย่างตัวอย่างเคยเห็นไหมครับ Ad by Google เมื่อเพื่อนๆทำเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับอะไรก็ได้และ contact กับ Google Google จะมีการนำโฆษณาเนี่ยมาติดบนเว็บของเพื่อนๆ แล้วเมื่อมีคนเข้ามาเห็นโฆษณานั้น ไม่ว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรก็ตาม เข้ามาดูหรือเข้ามาคลิก เพื่อนๆได้รับรายได้ด้วยเช่นกัน ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะมีการซื้อสินค้าหรือไม่ เพราะนี่คือช่องทางหนึ่งในการทำเงินจากโดเมนครับ และยิ่งกว่านั้นครับ เพื่อนๆยังทำรายได้จาก Affiliate ของ Amazon ก็ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยเลือกที่จะตั้งใจสร้างธุรกิจกับ Affiliate ของ GDI อย่างแท้จริงก็มี ดังนั้นเนี่ยโดเมน1โดเมนที่คุณเอาไปใช้ Site Builder 1 Site Builder หรือบล็อก1บล็อกที่คุณเอาไปใช้ มันสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวมันเองครับ และอะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าสมมติว่าแต่ละคนทำเงินทำรายได้จากโดเมนของเขาได้ เขาก็ย่อมใช้โดเมนนั้นไปตลอดใช่ไหมครับ และมันก็จะกลายเป็นรายได้ไหลเข้าหาเพื่อนๆตลอดเช่นกัน นี่เป็นเพียงแค่ 7 ตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วจุดเด่นของแผนการตลาด GDI เนี่ยมีมากกว่านี้เยอะ แต่ผมคงเอามาได้ไม่หมด ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นแค่ 7 รายการเท่านั้น และเพื่อนๆจะเห็นว่าการทำรายได้กับ GDI เนี่ยมันง่ายและโอกาสในการทำเนี่ยมันมากแค่ไหน ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับว่าคุณขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลก และเมื่อคุณได้ New Infinity Overlife คุณจะได้รับรายได้แบบไม่จำกัดตลอดชีวิต แล้วคุณจะพบว่าอิสรภาพทางการเงินนั้น สร้างขึ้นมาง่ายๆ เพียงแค่ผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านระบบของ 21 Millionaire ผ่านการทำเงินจากธุรกิจ GDI เท่านั้นเองครับ